อันเนี้ยเป็นการบูรณาการของคุณแม่สะดึงแม่หามาจากไหนก็คือเฟรมรูป
เต็มรูป ครับ
ก็ไปขอเพื่อน ที่เขาเรียนวาดรูปนั่นแหละที่เขาทิ้งแล้วก็เอามานะคะแต่คราวนี้รูปดูข้างล่างเนี่ย รูปดูตรงขอบมันอะ มันจะไม่เรียบ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นลีๆลงไปนั่นคือรูปแต่ไอ้ข้างบนเนี่ยจะเรียบ
ชอบอย่างนั้นมากกว่า อ่า
มันจะเป็นเหลี่ยม
มันจะเป็นเหลี่ยมแล้วคราวนี้วิ
จะไม่เลื่อยใช่ไหม
แต่ก็เรียกเลื่อมจานเหมือนกัน
เลื่อมถ้วย
เลื่อมถ้วย
มันเป็นเหลี่ยม
อ๋อ
เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าใหญ่ขึ้นมานะคะ
ครับ
แต่พวกเนี้ย มันจะขายเป็นเบอร์ก็คือ เบอร์คู่2 4 6 8 10อันนี้อยู่ที่เบอร์6
เลื่อมถ้วย
อันนี้อยู่ที่เบอร์8นะ ลูกปัด อันนี้เรียกลูกปัด ตอนแรกคุณแม่จะเอาดิ้นมาให้ดูแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยดิ้นที่ปักเหมือนเครื่องโขนละครทั่วๆไปอ่ะมันแพงมากหนูทำสู้ไม่ไหวแน่ นะคะแล้วก็
เจ็บมือด้วยใช่ไหมครับ
คุณแม่มุ่งว่าหนูทำเอาไปได้ใช้ได้จริง ดีกว่าแล้วก็ต้นทุนของหนูไปถึงได้ นะคะไอเนี่ยมันก็มีหลายเกรดนะลูกมีทั้งของจีนหนูหยิบได้เลย ของจีนของญี่ปุ่น ของเกาหลี ราคาก็ต่างกันแต่ราคาที่จับต้องได้เนี่ยก็คือของจีน นะคะเนี่ยอย่างนี้ ลูกจับได้เลยอันนี้อยู่ในที่เป็น ไซส์กลาง ปิดไว้เลย
มันเล็กๆนะคะ
เม็ดเท่ากันอันนี้มีเหลือบลุ้งด้วยเห็นป่ะ มีสีต่างๆคุณแม่หมายความว่าหนูสามารถเอาไปปักกับชุดอื่นได้ หนูจะขยายไปชุดเจ้าสาวชุดราตรีชุดอะไรก็เรื่องของพวกหนู นะคะ สามารถไปประกอบเป็นอาชีพจริงได้นะเพราะว่าลูกๆหลายคน ที่เรียนกับคุณแม่แล้วไปเปิดร้านเลย นะคะแล้วคุณแม่ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้ลูกได้โดยตลอด คราวนี้เวลาปักเนี่ย ไม่รู้จักลายนึกลายไม่ออก ใช่ไหมคะในครั้งแรกๆเนี่ยคุณแม่ปักไปตามผ้า มันมีอีกอันหนึ่ง
สวยเนาะที่มันเป็นดอกม่วง
อันนี้ไม่ได้ใช้สะดึงด้วยนะ นั่
นั่งไล่ไป
งดูทีวีไปก็ทำไปเบื่อก็เฟียงทิ้งนอนหงายกระทะ เอามาทำใหม่ เป็นงานอดิเรกที่ได้เงิน ถูกต้องไหมลูก ส่วนอันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย มันคือผ้าถุง ที่มันมีลายอยู่แล้วอะ แล้วเราก็เลือกใส่ นี่
อ๋อ
ลายไม่ต้องคิดนี่ก็เชิงผ้า ปรากฏว่า
สวยไหม สวยนะ
ในตอนนั้นน่ะอีเชิงผ้ามันมีอยู่แค่นี้ พอห่มเข้าไปไตหากูสั้น เติมมันเข้าไปอีก นี่พี่คอปเตอร์สามารถห่มได้
ลองดิ
เพราะว่ามันยาว คือด้วยความที่ตัวเองเนี่ยตัวใหญ่แบบพี่คอปเตอร์นั่นแหละ
ลองดิ
แล้วมันห่มไม่มิด เห็นไหมล่ะ
ได้เลย แน่นไปแน่นมาก
เย็บนาง
ปักแน่นไหมฮะ
สีม่วง
คุณแม่เอง อยู่ที่เราเลือกเลื่อมลูก เข้าใจไหม
นี่คือต่อผ้าตรงนี้
อันนี้คือภาพที่แม่มาต่อใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ งบไงเศษผ้าไม่ทิ้งเลยเก็บอันนู้นอันนี้มาอย่างนี้ไง แล้วเราก็ปักทับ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 เข้าไป
พอมันเป็นสีดำด้วยแหละแล้วลูกปักมันก็ชัด
ความเป็นสีสีอ่ะมันเลยแบบว่าเด่นขึ้นมาแบบนี้ สวยมาก
ผืนนี้ถ้าเกิดว่าลงทุนจริงๆอ่ะไม่ถึงพันหรอกลูก แต่ขายได้เนี่ย
ได้อยู่นะครับเพราะมันสวย
เอาราคาอย่างที่คุณแม่บอกเล่านิทานของเสื้อผ้ามา เล่าความวิริยะอุตสาหะมาแล้วขายได้
แล้วก็เดี๋ยวกูเอากลับเลยนะ แต่ชอบข้างล่างมากเลยข้างล่างมันแน่นมาก
อันนี้น่าจะอายุมากกว่า10
เนาะ
ปีแล้ว
ข้างล่างสวยมาก
แล้วมันก็ไม่ดำถูกต้องไหม
ครับ
เป็นลูกปัด
เพราะมันเป็นลูกปัก
มันเป็นดินมันดำ
หืมผ้าต่วนในข้างในผ้าต่วน
มองไม่เห็นเนื้อผ้าอีกเหมือนเดิม
นี่อันนี้สวยเนาะ
สวยมาก
หนูจะเห็นมีรอยต่อเดี๋ยวเราดูดีๆ
อันนี้สวย ด้วยเนื้อผ้ามันสวยอยู่แล้วไง
คุณแม่ปัก คุณแม่ปักทุกสีไอ้นี่มันเป็นแถบด้วยนะเนี่ย
อืม
แม่เอาไอ้นี่ก็แถบนะ
แล้วแม่ก็เอามาเย็บเพิ่ม
ใช่ แล้วก็กรุเข้าไปเห็นไหมลูกเนี่ยเราไม่ต้องคิดลายเลยลายมันมีอยู่แล้วเห็นไหมอันนี้เป็นเลื่อมจานอะไรแล้วก็ใส่เข้าไป แปลว่าลูกจะต้องรู้จักวัสดุพวกเม็ดอะไรต่างๆที่จะเอามาใส่อย่างที่คุณแม่บอกครั้งแรกอ่ะคุณแม่เลือกไปดูที่พวกหางเครื่องพวกอะไรที่เขาทำเขาอะไรเงี้ย อันนั้นคือครูแล้วนะเรียกหลักจำ เขาปักเห็นไหมคะ วิธีการปักก็เหมือนเดินเส้นตรงๆธรรมดาอย่างเงี้ยแต่เราจะไปเอาอะไรใส่อันนี้กี่เส้นสอง
สองเส้น
เห็นไหมเมื่อกี้หลายเส้น เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะสอนลูกเป็นพื้นฐานก็คือทำเส้นไอ้อย่างเงี้ยให้ตรงๆก่อน
ครับ
แล้วลูกสามารถไปบูรณาการเป็นอย่างอื่นได้เห็นไหม อยู่ที่เราเลือกจะใส่ซึ่งแพงไหมตกอันละ100 120 บาทเมตรหนึ่งเอ้ยกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะมีประมาณสัก9 เมตร แถบทั้งหมดเลยลูก ถีบๆเข้าไปอันนี้จะ ทำได้ประมาณสักวันละ4 ผืนก็ได้
สบายสวยมาก
หนูขายผืนละ 1,500 ก็ได้
เจ้าสาวได้ไหมคะครู เจ้าสาวสบาย
ยืมได้ไม่รู้ว่าคุณซื้อมาถีบไปถีบมาได้ตั้ง6ผืน
สวย สบายสวย
สวยที่ไม้แขวน <laughs> เนี่ยตรงนี้เราก็ต้องจับเก็บจีบให้เข้านม อันเนี้ยคุณแม่เลือกเอาสีนี้เพราะว่าคิดว่ามันเป็นสีกลางๆกูห่มกับสบายอันอื่นได้ทุกผืน
ค่ะสีอะไรก็ได้
ได้ทุกสีอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีลาย เวลาเราจะทำลายพวกอย่างเงี้ยนะ เราจะต้องใส่กระดาษลอกลาย
ครับ
แล้วเราก็เอากระดาษมาแปะกับผ้าอันนี้แล้วเราก็ปักทับไป
กระดาษ
แล้วค่อยๆดึงออกนะคะ หมดสมัยกว่าคุณจะเขียนลายได้ คุณแม่ทำแท่นพิมพ์มาเลยแปะปุ๊บแล้วลูก
ว่า
วาดวาดวาด
วาดเลย
วาดตามนี้เลยแล้วลูกแต่อันนี้คือข้อดี คือเร็วทำได้ ข้อเสียก็คือ ผิดไม่ได้ มันจะเลอะเทอะ นะคะ ในวันนี้ ด้วยความรวดเร็ว ลูกก็น่าจะประมาณทำอย่างอันนี้ได้
ได้พอไหมอันนี้พอไหม
แหมสายพระเนตรแม่ยาวไกล
คุณแม่กันไกลอยู่ไหนคะ
คุณคิดไปหยิบให้อยู่คุณแม่ลืมหยิบมาสิ
เดี๋ยวปัดด้วยน้ำนม เรากลับบ้านเหรอ
แล้วจะมึงเถอะ
เรากลับบ้านเหรอ ลงไป ไปไหน
นั่นแหละอย่าขีดยาวมากขีดยาวมากหนูปักยาวนะ เสร็จแล้ว
นี่ใช่ไหมครับ
มองเห็นไหม
เห็น
อ่ะสอนเพื่อนสิ
ได้ครับ
ลอกลายเร็วมากเห็นไหมมันจะมีไม่เหมือนจะเท่ากันแต่มันไม่เท่ากันเห็นไหมลูก เอาห่างจากอันของหนูขึ้นมาหน่อยหนึ่งอ่ะไหนลองวาดลายสิ อ่ะคนที่ดูได้แล้วเอาไปทำนี่ บอกเพื่อนสิ พี่ซันมาดูลูก
เอาแค่ ขอบนอกค่ะ
มึงจะลงบันไดกัน ขอโทษค่ะ
อะไรคะคุณครู
เดี๋ยวเข้าเสียงเข้า อันนี้อย่างที่คุณแม่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเรียกว่า ลูกปัด อันนี้เรียกว่าเลื่อมจาน เราไม่ต้องเทออกมามากมายนะคะ ออกมา
หยุมมานิดนึง
หยิบมานิดนึงไม่งั้นน่ะมันจะหกไปหมด นะคะ ที่จะให้ดูก็คือให้เว้นระยะห่าง นะคะ เราจะทิ่มขึ้นอย่างเงี้ย จะทิ่มยังไงก็ไม่รู้ให้มันตรงนะคะเราใช้วิธีไล่มันมาเห็นไหม ไล่มันมานะคะ อันนี้คืออันแรกที่จะให้ลูกดูว่า เวลาลูกปัก มันตรงไหมว่าเบี้ยวไปเบี้ยวมาเป็นลายลงบันไดใช้ไม่ได้นะคะ เราจะใช้ลูกปัดกี่ลูกดี กี่ลูกดีเราก็ต้องดูว่า ถ้ามันควรที่จะใช้ลูกปัดสักประมาณกี่ตัวดี แต่ถ้ามันเกยกันไปหน่อยนึงมันจะดูดีขึ้นไหม อย่างเงี้ยนะคะคุณแม่คิดว่า มันน่าจะอยู่ที่2 เมตร จากอันนี้2 เมตรเนี่ยหยิบทีละ2 เมตรหรือไม่งั้น ทิ่มมันเข้าไปเลย มันจะขึ้นมากี่เม็ดก็แล้วแต่เที่ยวนี้มันขึ้นมา2 เมตร ระยะห่างก็คืออยู่ประมาณนี้
ไม่สิ
นะคะแล้วต่อไปก็เหมือนเดิม จากขอบมาตรงกลาง นะคะ ดูนะ2 เมตรเหมือนเดิม บางทีทิ่มไปหลายๆครั้งมันอาจจะขึ้นมาหลายเม็ดแต่เราลดมันออกให้เหลือ2 เม็ด
ทิ่มกลับไปรูเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทิ่มกลับไปรูเดิม อันนี้คือปัญหา มันก็จะมีพันกันมีอะไรบ้างเราก็ต้องค่อยๆแก้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นลูกอย่าทำได้ยาวเกินไปนัก เพราะฉะนั้นเวลาลูกทำอ่ะ อย่าใจร้อนการปักพวกนี้ดีด้วยนะลูกเพราะว่ามันจะทำให้เราเกิดสมาธิ แล้วเพลินๆด้วย เวลาเราเอาขึ้นมาอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่ามันซ้อนกันหรือเปล่า เราลองมาบิดๆมาดูอ้ายตายอันนี้มันซ้อนกันมันก็จะออกมาเลยเข้าใจป่ะลูก ก็2 เม็ดเหมือนเดิม เหมือนวิธีการเย็บมา อันนี้เรียกว่าเย็บด้นถอยหลังแต่อันนี้เราใช้มาบวกกับปักเห็นไหมคะ เราไม่เอาห่างนะถ้าห่างมันจะเหมือนคนฟันห่างลูก
แต่ถ้าชิดเกินมันก็ไม่สวยใช่ไหมครับ
ชิดเกินมันก็ไอ้ลูกปัดเนี่ยมันจะเบียดกัน มันจะเกยกันมันก็จะกลายเป็นโป่งๆพองๆเห็นไหมว่าลูกสามารถเส้นที่เขียนไว้เนี่ย มันจะบังคับให้หนูตรงข้อเสียก็คืออีลูกปัดเนี่ย มันกว้างไม่ค่อยเท่ากัน นะคะ เนี่ยก็ปักลงไปอย่างนี้
ไอมีวิธีแก้ไหมครับสมมติว่าถ้าเราแบบว่าเจาะขึ้นมาแล้วแล้วแบบว่ามันใกล้เกินไปแล้วก็เราใส่ลูกปัดไปแล้วอะครับปองมันป่อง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 
พอมันปอกแม่เอาให้โกกให้เห็นชัดๆเห็นไหมฮะ มันจะโกกวิธีแก้ง่ายนิดเดียวคือเลาะ
ก็ มันจะเกย
<laughs> วิธีเลาะก็คือนี่ ต้องดึงให้ระหว่างรูเส้นเนี่ยให้มันเป็นเส้นตรงแล้วดึงขึ้นมาเห็นไหม
อืม
นะคะ คราวนี้ วิธีจบ สมมุติว่ายาวไป ยาวตามที่ต้องการแล้วลูกจะจบ นะคะ เหมือนกับอันนี้เห็นไหมคะลายเป็นเส้นเหมือนกัน เห็นไหมคะลูกมาดูตรงนี้เห็นไหมคะแล้วคุณแม่เพียงแต่มาบิดดัดมันไปเป็นอันนู้นอันนี้ นะคะ แล้วดูข้างหลัง ลูกก็จะเห็นเหมือนตั้งแต่เส้นเริ่มต้นแล้วก็เส้นจบเห็นไหมมันจบที่คุณแม่ตัดทิ้งอะนะคะคราวนี้ลูกลองไปเดินเส้นของตัวเองก่อนให้ได้เส้นตรงก่อนยังไม่ต้องเอาอันที่ลูกลอกนะที่ลูกขีดเส้นตรงอะไปลูกไปทำ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้คุณแม่หยิบของใครมา
มูเมขู่อย่างเดียวเลยว่ามู
แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะไปอยู่ใกล้ๆให้กำลังใจลูกนะคะ
น้องจะไม่ฉีดหน้าเธอ ใช่ปะ อุ้ยอันนี้เอาไปวางไว้ โอเค
ได้บอ
มันชิดไปปะ
หนึ่งนะครับลูกค้าทักมา เฮ้ยโมเม
ได้อยู่บอก
ได้ได้อุ้ย ได้แล้วได้แล้วเข้าใจแล้ว
โอเค หนูดูอันที่คุณแม่ทำเนี่ยนะ คุณแม่จะทำเสื้อเกราะที่ทศกัณฐ์ใส่
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
นะคะอันนี้คุณแม่เลือกเป็นสีทอง แล้วก็ลายเนี่ย อันนี้เรียกว่าลายสิงห์ขบ เห็นไหมลายมันจะออกเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่ เคยทำหน้าแบบนี้
นะคะ
ขอส่งนี้
ลูกค้าออเดอร์600
อันนี้ที่สองรูนะรูที่สองนะ
นี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วต่อไปก็คือทิ่มรูเดิม
อันนี้มันต้องใส่
อันนี้ต้องใส่จานแบนๆอีกอันนึง ใส่แต่จาน
เอาไม่ขึ้นมาเลย
หนูเอาวางไว้ตรงนี้สิลูก เนี่ยเอามาวางโรยไว้ตรงนี้หน่อย
เหมือนอันนี้สองอันนี้ป่ะ
ใช่
ก็บิดมันออก นี่บิดมันอย่างนี้ บี้มันอย่างนี้มันก็จะ
ไม่ออกค่ะไม่เอานะ
สวยก็ไม่สวย หนูเอามาทิ่มกับผ้ามันจะง่ายกว่า เอามันวางกับผ้า โอเคไหม
ค่ะอันนี้
แล้วหนูก็ทิ่มลงประมาณช่อง
อย่างนี้เหรอคะ
นี่ทิ่มลงตรงนี้สิ ไม่เลยไปอีกนิดนึงโอเค
แล้วก็
หรือว่าอยากเป็นแม่แบบแม่แตงโม
ทำไมตอนกูเริ่มนี้กูทำสวยนะทำไมตอนกูขึ้นนี้
ใช่เหมือนกูเลย อันนี้กลายเป็นคลื่นบันไดเลย กูแก กูแก มึงว่าเส้นมันเบี้ยวหรือสันวาดเบี้ยวอะ
ใครขึ้นตัวเนื้องานแล้ว แต่ทั้งหมดคือเราจะต้องโยงกัน
เป็นสามเหลี่ยมก่อนแล้วก็เชื่อม
โยงด้วย2 เมตร โยงนี้ด้วย
อ๋อมันทำต่อกันไปได้เลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ คือลูกเริ่มจากมุมนึง แล้วลูกก็ไล่ขึ้นมา
เข้าใจแล้วค่ะ
ฉลาดดูใหม่พีเตอร์ดูใหม่
แม่ชี้ตรงนี้ไหม
แม่อย่าเพิ่งพูดยังไม่ได้ลองเลย
นี่ เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้วงหนึ่ง ตรงนี้วงหนึ่งตรงนี้วงหนึ่ง
อ๋อแล้วตรงนี้
เหมือนแบบนี้เห็นไหม
ครับ
แล้วแต่ทั้งหมดนี้เราก็เชื่อมกัน2 อัน2 อัน2 อัน โอเคอ่ะมากลุ่มหนูมา
ใส่อะไรก่อน
ก็เหมือนเดิม
เชื่อมั่นตอกย้ำไว้ใจเหรอ แบบนี้ใช่ไหมครับ
Right.
แล้วก็ไปแล้วเราจะเดินไปตรงนี้
ตรงนี้มันก็จะเป็น
หนึ่ง
เราก็เอาอันนี้มาตรงนี้
เอาอันไหนครับ คุณแม่ชี้ไหม คุณแม่ชี้ไหม
เห็นไหมตอนนี้หนูอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
หนูก็โยง2 เมตรแล้วหนูก็มาเริ่มตรงนี้
อืม สักครู่นะครับ
พีเตอร์เราไม่เริ่มตรงนั้นก็ได้ เรามาเริ่มรูใหม่เลยที่เราจะขึ้นนี้ก็ได้
ได้เลยใช่ไหมครับ
เราก็ใส่จานไป ของหนูกี่เม็ด
สองครับ
อุ๊ยทำไมของหนูมันพันกันอะ
อย่าใจร้อนลูก นะเดี๋ยวก่อนพีเตอร์ หนูก็เจาะย้อนลงมาตรงนี้
อ๋อ ต้องย้อนกลับมาก่อนใช่ไหมครับ แสดงว่า ต้องถอดแป้นออกหนึ่งแป้น ถูกไหมครับ
ดึงลงมายัง ออกนั้นออกนั้น มีบอร์ดให้ด้วยนะคะ พีเตอร์ ตอนนี้เท่ากับหนูทำอันนี้ 1 2 3 4
ครับ
ต่อไปหนูก็จะมาตรงนี้หรือว่าหนูจะขึ้นตรงนี้ก็ได้
อ๋อโอเคครับแม่ เข้าใจแล้วครับ
อ้าวบ้านนี้ดูนะคะ
ยัง
ไอ้ตรงนี้คล้ายๆเข็มขัดไหมคะ
ใช้ข้อเท้า
อ๋อข้อเท้า
ไม่รู้ใครเอามาใส่แขนนะเมื่อกี้
มันเป็นข้อมือข้อเท้าลูกมันเป็นต้นแขน
ข้อมือข้อเท้า
อ๋อ
ในต้นแขน
อ๋อเออ
ส่
เครื่องรำแบบลิเกก็ใช้แบบเดียวกันนะคะคุณ
วนอันนี้สองอันถ้ามันสองอันเนี่ยจะเป็นข้อมือเพราะว่ามัน
มัน ลิเกใช้เลื่อมใช้เพชร
เอาแล้วที่มีกระดิ่งเห
จะสั้น
ใช้เพชรไม่ใช่ใช้เลื่อม
รอคะแม่
กระดิ่งนั้นเป็นข้อ
ใช้เพชร
ข้อเท้า
เท้า
เรียกเรื่อง
ที่ใส่ให้เป็นกวนกระพวนมโนรา
อันนี้เลื่อม ดินใช้โขนแต่โขนก็บางทีก็ใช้
อ๋อ คุณแม่คะก็ ขึ้นมา
เลื่อม เพราะว่าประหยัด
อันนี้ หรือว่าเข้ารูเลย
เงิน
อันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้มันก็จะเป็น
งง งง
คุณลูกขาอ่ะ
หามอง
อ๋อนั่นไง
ง
มาทำสิอ๋อนั่นไงอ๋อนั่นไงไม่ทำ
ง
เป็นงง
หรอกถ้าทำนี่ไปทำสีชมพูต่อแล้ว ก็ได้อยู่นะ แต่ไม่ทำจริง
ได้อยู่ที่แปลว่าได้ใช่ไหม
ได้อยู่ผู้หญิงได้อยู่
ใช่
ได้อยู่ งาน handmade handmade ให้ฟรีก็ไม่เอา
นี่วิไลในวังหญิงนะคะ
งาน handmade ให้ฟรีก็ไม่เอาถ้าทำแบบนี้
ดีแล้วให้ รู้จะได้ลูกจะได้รู้ว่ามันทำลำบากลูกจะได้ถนอมของหลวงบ้าง
มันต้องใช้สมา ธิมากคุณแม่
ดีไหมคะเวลาลูกแต่งตัวของหลวง
สมองด้วย
เก็บเลยปะ
แล้วก็ พวกวัสดุพวกอย่างเงี้ย อือฮึ นะ หนูจะได้